สนับสนุนโดย ตำนานโคขุนโพนยางคำ ริมถนนราชพฤกษ์ข้างวัดทอง เค ที บี เอส เอ็ม อี Alert รายงานสดเงินเข้าเงินออกถึงมือคุณทันที ชิเซโด Professional Thailand e-Service อิสระในมือคุณทุกที่ทุกเวลาอิสระที่มากกว่าจาก One to Call
ค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะอย่างที่เราบอกกันไว้ว่าเราจะมีหนังสือวรรณกรรมสำหรับเยาวชนที่อ่านได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะมาฝากกันถึง สอง เล่มด้วยกัน ตอนนี้นักเขียนนะคะแล้วก็ผู้สร้างสรรค์งานเนี่ยก็ได้มาอยู่ในรายการกับเราแล้ว Mango Cafe ขอต้อนรับนะคะพี่ปั้นรัชนีวันปั้นประสมค่ะ สวัสดีค่ะรวมมาถึงด้านนี้ด้วยนะคะพี่จ๋าคุณชนประเสริฐคินทรักษ์ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะวันนี้ทั้งคู่มาทั้งทีนะคะก็ต้องมีหนังสือที่ดีๆมาแนะนำกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นก็คือเอาทีละเล่มละกันนะพี่นะเริ่มต้นเล่มแรกนะคะกับนักล่าผู้น่ารักค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องหมาแน่นอนนะคะดูจากภายนอกแต่เราต้องมาถามคนเขียนดีกว่าว่าตั้งใจจะเขียนนักล่าผู้น่ารักเนี่ยออกมาให้ใครอ่านแล้วก็มีเนื้อหาสาระเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ นักล่าผู้น่ารักเป็นคล้ายๆจะเป็นภาคต่อของบันทึกสี่เท้าจากหัวใจผู้ไร้บ้านซึ่งเป็นเล่มแรกนะคะ
ค่ะ
เอ่อ หนังสือเล่มแรกเนี่ยเราเขียนถึงหมาไร้บ้าน หมาที่ด้อยโอกาส
ค่ะ
ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ
อืม
ต้องการความเข้าใจจากคน
ค่ะ
ส่วนมาในเล่มที่สองเนี้ยค่ะ เราได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วไม่ได้เฉพาะหมาไร้บ้านเท่านั้นที่ ที่ด้อยโอกาส
ค่ะ
แต่ว่าหมาที่มีบ้านบางตัว ซึ่งไม่ได้รับการดูแลจาก
อืม
จากเจ้าของที่เอามาเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
บางทีชีวิตเขาน่าสงสารยิ่งกว่าหมาไร้บ้าน
อืมคือเหมือนว่าหมาไร้บ้านเกิดมาเขาก็มีภูมิคุ้มกันโดยการที่ไม่มีใครอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีคนที่หมาที่เป็นหมาคุณหนูหน่อยโดนได้รับความรักมาก่อนเนี่ยพอวันหนึ่งโดนละเลยหรือว่าไม่ใส่ใจเนี่ยก็จะเสียใจคือเหมือนจิตใจบอบบางกว่าหมาข้างนอกถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะส่วนหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ ในช่วงหลังๆมาเนี่ย เราก็คงจะได้ทราบกันดีว่าหลายๆคนเนี่ย เอ่อ มีความรู้สึกที่จะแบ่งปันให้กับหมาไร้บ้าน เพราะว่ารู้สึกว่าเขาไม่มี
ค่ะ
แต่ว่าหมาที่มีบ้านเนี่ย
อืม
คนอื่นๆจะไม่ทราบเลยว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับการดูแล เขาก็จะอยู่ในบ้านของเขา อย่างที่บก.ได้เขียนไว้ตรงนี้ ซึ่งเป็นคำที่น่ารักมาก เอ่อ ท่านใช้คำว่าจรจัดอยู่ในบ้านของตัวเอง
อืมทั้งๆที่มีเจ้าของทั้งที่มีบ้านแต่ยังได้ความรู้สึกของหมาจรจัด
ค่ะ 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 ค่ะแต่จะไม่มีใครช่วยเหลือเลย เพราะเขาไม่ทราบว่าตรงนี้เขาไม่ได้รับความรัก
อืม อืมค่ะแล้วทำไมเราถึงไป get ไปปิ๊งไอเดียนี้มาล่ะคะไปไปพบเห็นที่บ้านของเพื่อนหรือว่ายังไง
จริงๆมันพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ ใน ในสังคม
ค่ะ
ของเราเนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยซื้อหมามาเลี้ยงตอนที่เขายังเล็กเขาน่ารัก
อืม ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเมื่อพอเขาโตขึ้น บางตัวเขาเจ็บป่วย บางตัวเขาพิการหรือบางตัวเขาโตแล้วไม่น่ารักเหมือนเด็ก
ค่ะ อืมหรือบางทีนะหนูเคยเห็นอารมณ์แบบแฟนซื้อให้แล้วพอเลิกกับแฟนก็โอ้โฮทิ้งขว้างหมาเลยแบบเห็นว่าประหนึ่งเห็นหมาเป็นไอ้หน้าผู้ชายคนนั้นเลยทีเดียว
ก็จะ ค่ะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้อินกับตัวเองนะคุณผู้ชมไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอ่ะเรามาเข้าเรื่องในหนังสือกันต่อนะคะว่าตัวละครที่มีภาพประกอบนี้เป็นใครยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จะมีพระเอกของเรื่องนะคะก็คือน้องมะเขือน้องมะเขือจะเป็นสุนัขพันธุ์ขนยาวรุงรังนิดหน่อยสีเทาแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ
ลิลลี่นี่เป็นนางเอกของเรื่องค่ะเป็นพุดเดิ้ลสีขาว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนข้างล่างนี้ซีเปียนี่เขาจะเป็นพี่ใหญ่ซึ่ง เป็นพระเอกมาจากภาคที่แล้วภาคหัวใจผู้ไร้บ้านนะคะแล้วก็นี่พี่สาวพี่ลาบาพี่ไม้อันนี้ก็เป็นสามตัวที่อยู่ร่วมในบ้านกับมะเขือ
เออค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วน พี่แซมกับลุงไซมอนนี้ก็เป็นผู้ที่เข้ามาเติมสีสันให้เรื่องราวสนุกสนานขึ้นค่ะ
เป็นแขกรับเชิญพิเศษเป็นนักแสดงรับเชิญนั่นเองนะคะอ่ะแล้วมีทั้งสุนัขจรจัด
ใช่ค่ะ
มีทั้งสุนัขบ้าน ชีวิตของพวกเขามาพัวพันกันได้ยังไงคะพี่
ค่ะ จริงๆแล้วสุนัขจรจัดทั้งหมดในภาพนี้ก็คือทุกวันนี้อยู่ที่บ้านพี่ค่ะเป็นสุนัขจรจัดที่ได้กลายเป็นสุนัขบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะคือทั้งหมดจรจัดหมดเลย
อ่ามีใช่ค่ะก็คือทั้งเนี่ยค่ะทั้งทั้งห้าตัวเนี่ยค่ะ
ค่ะ ที่มาของแต่ละคนนี่มายังไงบ้าง
จริงๆที่มาจะอยู่ในภาคที่หนึ่งค่ะ
เล่มหนึ่งนะ แต่น้องลิลลี่มาใหม่ปะคะ หรือว่า
น้องลิลลี่มาใหม่ค่ะ
น้องลิลลี่นี่เขามายังไง เขาดูเป็นหมาที่มีน่าจะมีคนรักอ่า
ดูมีชาติตระกูลค่ะก็อย่างอย่างที่ได้คุยกันทีแรกว่าเขาเป็นหมาที่มีบ้านแต่ก็เปรียบเสมือนจรจัดอยู่ในบ้านของตัวเอง
อืม แล้วเราไปเอาเขามาได้ยังไงคะพี่
คงต้องอ่านละมั้งคะ
อ้าว ไม่บอกเลยนะคะอ่ะแล้วเขาจะมาพัวพันกันมามีชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย คนอ่านค่ะจะได้รับอะไร นอกจากความรู้ที่เพิ่มเติมว่าโอเค นอกจากหมาจรจัดแล้วหมาบ้านนี่ก็น่าเห็นใจ เราจะได้อะไรเพิ่มเติมไปคะอ่ะความสนุกสนานแน่นอนอรรถรส
ค่ะก็คือเอ่อ เรื่องหลักๆที่ที่จะอยู่ในเล่มนี้นะคะที่มา
ค่ะ
เน้นมากกว่าภาคที่แล้วก็จะเป็นเรื่องของความสนุกสนาน
ค่ะ
อยากให้เด็กๆอ่านแล้วก็ติดตามรู้สึกว่ามีมันน่าติดตามแต่ว่าสิ่งที่แฝงไว้ตรงนั้นก็คืออยากให้คนที่อ่านเนี่ยได้เรียนรู้ถึง
ค่ะ
การให้ความรักแล้วก็ดูแลกับสัตว์เลี้ยงที่เรามีอยู่อย่าทอดทิ้งเขาให้รู้สึกกับเขาเหมือนกับวันแรกที่เราเอาเขามานะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอีกมุมหนึ่งที่
เหมือนกับคนเลยนะคะ มันใช้กับชีวิตคน
ใช่
ใช่ค่ะ
ได้เลย
ค่ะอีกอีกมุมหนึ่งที่อยากสื่อให้เด็กๆที่อ่านเล่มนี้ก็คืออยากให้เขาได้เข้าใจถึงคำว่ามิตรภาพแล้วก็การให้โอกาส
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือการให้มีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคือถ้าเด็กอ่านแล้วก็จะได้รับความรู้สึกตรงนี้ไป
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบที่ไม่ไม่ hard sell ใช่ไหมคะคือเหมือนกับว่าน้องสามารถซึมซับไปได้เองค่อยๆ หรือว่ายังไงจากจากตัวอย่างจากสถานการณ์หรือว่าจากอะไร
จริงๆแล้วเราเราใช้มะเขือเป็นตัวแทนของเด็กอะค่ะเป็นเด็กที่เขาได้รับอะไรมากมากมายจนเขาไม่เผื่อแผ่คนอื่น
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะในขณะที่ลิลลี่เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นคนที่ขาด
อืม
ค่ะจาก จากการที่เขาต้องได้ร่วมร่วมเดินทางไปด้วยกันโดยบังเอิญนะคะมันก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
สองตัวเขาออกไปตามหาสิ่งที่สิ่งที่เขาเขาหวัง
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เขาไปเจอมันยิ่งใหญ่กว่านั้น
อืมอ่ะพอแล้วเดี๋ยวรู้เยอะกว่านี้นะคะเดี๋ยวจะแบบว่ารู้กันทั้งเล่มอ่ะตอนนี้เราไปถึงอีกหนึ่งเล่มบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งสาวของเราพี่ปั้นนะคะ ปกติทำรายการทีวีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงเมื่อไหร่ช่องไหนยังไงบ้างคะพี่
ก็คืออยู่อยู่ในเครือของบริษัททีวีบูรพานะคะ
รูปแบบรายการ ค่ะ
ก็คือทำรายการ ทำรายการเด็กเป็นหลัก ก็คือมีแผ่นดิน
ค่ะ
จริง ๆ ชื่อ จะชื่อรายการแผ่นดินเดียวกัน บ้านฉันบ้านเธอ
อืมค่ะ
ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ออก
จำได้จำได้หนูจำ
อากาศแล้ว
พี่อารมณ์จะเป็นเหมือนว่าพาเด็กเด็กเด็กต่างจังหวัดนะคะน้องๆจากหมู่บ้านต่างๆเนี่ยไป
อา ใช่ <chuckles>
exchange กันอย่างนี้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ
อาๆๆ ๆใช
เอ เอฟ่เอส นี่ที่ว่าแน่นี่ของเรานี่แบบว่าเด็กเล็ก่ยิ่งกว่านั้นประมาณรุ่นประถมนะคะ
อาใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือประถมประมาณ ป. สี่ ป. ห้า ป. หก ก็คือเอาที่พอเข้าใจและรู้เรื่องแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
อา แต่ก็ยังไม่โตมากจนเกินไป
อืม
ก็คือพาเขาไปเรียนรู้นะคะ บ้านของเพื่อน
อืม
ว่าบ้านของเพื่อนที่มีวัฒนธรรมแตกต่างจากเขาเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ซึ่งเป้า เขาเรียกว่า เป้า เป้าหมายหลักของ
เป้าหมาย
ของเราก็คือไม่ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องความสนุก หรือไปเรียนรู้ว่า อ๋อ บ้านเพื่อนมีอะไร
อืมไปเห็นสิ่งแปลกใหม่ไม่ใช่ค่ะ
อา มันคือ มัน มันมีซ่อนมากกว่านั้น เนื่องจาก
ค่ะ
พอเรา เรารู้จัก เราเข้าใจว่า เฮ้ย ความ เรามีความแตกต่างกันน่ะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยปัญหาต่าง ๆ ที่ ที่ตอนเนี้ยมันอาจ มันเป็นปัญหาของสังคมที่ความขัดแย้งต่าง ๆ เนี่ยมันจะหมดไป
ค่ะ
คือมันจะค่อย ๆ ซึมซับว่าอ๋อ เราเข้าใจว่าเราไม่เหมือนกัน
อืม
เราแตกต่างกันนะ
ค่ะ
แล้วเรายอมรับ
อืม
ซึ่งกันและกันเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
น่ะ คือ คือเป้าหมาย
ของรายการนี้เอ๊ะ
ของของรายการใช่
หนูถามเสียดาย ทำไมถึงแบบ มันยังไงคะพี่
แหม นะ รายการเด็กนะ
มัน
คือ อื้อฮือ
มันจะโยง หนูจะโยงเข้าว่าแบบ คือช่วงนี้เคยสัมภาษณ์แบบเหมือนผู้แบบล่าสุดนี้เป็นป้านิดที่พึ่งน้อยเนี่ยนะคะ แกก็บอกว่ากลายเป็นว่าตอนนี้พื้นที่สำหรับเด็กมันน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็น้อยลง แล้วก็น้อยลง
น้อย
แล้วกลายเป็นว่าพอมีก็
น้อยมาก
ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรกับรายการของเราประสบปัญหาแบบเดียวกันหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือช่วงที่ทำรายการเด็กมาเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ คือถามว่า โอ้โฮ คน คนดูรักรายการแผ่นดินเดียวกันไหม รักมาก เพราะว่าตอน ตอนที่ไม่มีรายการแล้วเนี่ย อย่างในพันทิปเนี่ย เว็บมา คือคนเข้ามากระทู้ประมาณ สองร้อย อะค่ะแล้วยังยังเก็บไว้อยู่เลย
อืมอืม
เพราะด้วย ด้วยความรู้สึกแบบ เออ ดีใจที่เขารักรายการ หรือว่าไป ไปเหมือนกับเวลาไปถ่ายทำที่จังหวัดไหน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นหนึ่งในรายการที่เด็ก ๆ จะดูตอนเย็น
อืม
แต่ว่าเนื่องจากการผลิตรายการเด็ก โดยเฉพาะการพาเด็กไปแลกเปลี่ยนบ้านเนี่ย มันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการผลิตค่อนข้างสูง
อืม
เพราะเราอยู่เป็นอาทิตย์เลยนะคะ
ค่ะ
เออ เราก็เราไม่ได้
กว่าจะได้ตอนตอนหนึ่งที่เราเห็นกันคือทีมงานต้องทั้ง
ใช่ใช่ คือไม่ต่ำกว่าอาทิตย์อะค่ะ
ต้องมีไปก่อนด้วย เพื่อที่จะรู้ว่าบ้าน
ใช่
A เป็นยังไงบ้าน
บ้านไหนถูกใช่เลยค่ะ
B เป็นยังไง แล้วค่อยเอาเด็กมาสลับกันและอย่างที่หนูแอบถามนะคะว่าเอ๊ะเด็กเล็กๆคุณพ่อคุณแม่อนุญาตหรือเปล่าพี่บอกว่าโอ้
ใช่ค่ะ
support ทั้งครอบครัวคือพากันไปหมดเลย
ใช่ ไปใช่เพราะว่าคือ คือมันทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ได้ไปเรียนรู้ด้วย เพียงแต่ว่า โอเค ก็คือใช้เด็กเป็นสื่อกลางในการ
อืมเป็นตัวเดินเรื่องเป็นพระเอกของเรื่องไปนะคะอ่ะแล้วตอนนี้รายการหยุดไปประมาณเท่าไหร่แล้วคะพี่
ในการ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ โอ้โฮ เกือบ สอง ปีแล้วค่ะ
อืมหยุดไปนานเลยนะคะ
ใช่ๆ แต่ว่าทีนี้ก็คือ คือบริษัททีวีบูรพา ก็คือมี มีบริษัทบ้านบันดาลใจ ซึ่งผลิตรายการเด็กเป็น
อืม
เขาเรียกว่า อ่าเป็นหลักอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือก็ยังยังคงดำเนินการผลิตอยู่แม้ว่าอ่ะโอเคแผ่นดินแผ่นดินเดียวกันของเราก็อาจจะต้องจากไปด้วยด้วยเรื่องปัจจัยที่บางครั้งเราก็ควบคุมไม่ได้อะนะคะก็ก็ยังมีรายการพลเมืองเด็ก
ค่ะ อืม
อ่าซึ่งก็
ยังมีให้ได้เห็นกันอยู่
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ก็คือออกทีวีทางทีวีไทย
ค่ะ
ซึ่งรายการพลเมืองเด็กนี่ก็คือจะมันก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการฝึกทักษะชีวิต
ค่ะ
อ่าทางด้านจิตใจอารมณ์สังคมให้กับเด็กๆผ่านสถานการณ์
อืม ค่ะ
ก็คือเราจะมีสถานการณ์บางอย่างก็คือเพื่อดูว่าอุ๊ยในสถานการณ์ที่เด็กเจอแบบนี้ค่ะ
เด็กจะแก้ไขปัญหายังไง
ใช่ ซึ่งการแก้ไขปัญหาอย่างไรนี่มันก็สะท้อนถึงเอ่อวุฒิเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ถึงเรียกว่าวุฒิภาวะเขาเรียกว่า
คือเหมือนอารมณ์ของเด็กอ่า
อ่านิสัยใจคอใช่อารมณ์ความอดทน
ว่าเขาเติบโตมาใน ครอบครัวแบบไหน
ใช่
เด็กสมัยนี้เป็นยังไง
ใช่